คือคือลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าจะมีความความเสียเปรียบ
ครับ
อะไรบ้างก็อาจจะเป็นการการเล่นหนักๆมาต่อเนื่อง เสาร์พุธเสาร์พุธเสาร์พุธมาตลอดใช่ไหมแล้วก็
อืม
เกม เมื่อกลางสัปดาห์ก็เพิ่งจะตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกมาโอเคมันมองได้สองแบบแหละก็อาจจะเป็น แรงแบบกระตุ้นให้ทีมกลับมาให้ได้อันนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่านักเตะที่ใช้อ่ะคือก่อนเกมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสุดสัปดาห์มันคือเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะหลายคนมองว่าหมุนตัวผู้เล่นใช้ตัวสำรองก็ได้ใช้เด็กได้บางส่วนแต่ว่า
ครับ ครับ
อาร์เนอร์สล็อตเขาไม่ได้มองแบบนี้ดูจากการจัดตัวเนี่ยเห็นชัดเลยเขาก็ยึดตัวผู้เล่นชุดชุดใหญ่อะนะครับจากเกมเปเชนัดแรก มาเซาท์แฮมป์ตันมาเปเชนัดสองถูกไหมเกมเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเขาไม่ได้หมุนเขาเขาเอาตัวหลักลงเนี่ยแปดคนแล้วอีกสามคนที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือเปลี่ยนแบบไม่ได้เอาเด็กมาลงคือ
อ่ะครับ
เป็นยังเน้นๆอยู่เพราะนั้นเห็นชัดว่าเขาก็ต้องการสามคะแนนในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันแล้วเกมมันเกมมันอึดอัดนะกว่าจะเร่งเครื่องได้ในครึ่งหลังอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วมาเจอเกมเปเชอีกพี่ว่ามันมันมีความโหลดอยู่เหมือนกันเพราะว่าจัดตัวในเกมเนี้ยวันอาทิตย์เนี้ย
ครับ
มันก็จะหมุนเอาตัวเด็กอะไรลงก็คงไม่ได้ก
อืมเป็น็นัดชิง
คงต้องจัดชุดใหญ่อีกเพราะฉะนั้น
อืม
อย่างน้อยๆ เจ็ดแปด คนเนี่ย เท่ากับว่าเล่นต่อเนื่องมา
อืมใช่
ต่อเนื่องมาเรียกว่าแทบจะทุกเกมเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็อาจจะมองในมองในด้านของอ่าสภาพร่างกายก็อาจจะเป็นรองนิดนึงแต่ว่าพี่มองว่าอืมมันไม่ได้มีผลเยอะมากนะ บางทีมีเกมต่อเนื่องแบบนี้มันอาจจะกลายเป็นดีก็ได้เครื่องมันก็ยังร้อนอยู่เลย
อืม
แล้วแล้วแล้วแต่มุมมองบางคนมองว่าสภาพร่างกายล้าแต่พี่มองว่าไม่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 ขนาดนั้น
อืม
ยังมองว่าเหนือกว่าในแง่ของขุมกำลังนะ
Physical Game อันนี้ก็ดูจะเล่นแบบค่อนข้างแบบถี่มาตลอดมีผลไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นเกมเร็ว
อืม อืม
ตามเนื้อหาที่จอนบอกนะครับ
มีมีแน่นอนผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนหลังคือนักบอลเนี่ยมันไม่เจ็บหรอกมันไม่ได้เจ็บแบบเล่นไม่ได้แต่พอสิบห้า
ครับ
ยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยมันเร่งไม่ขึ้นกล้ามเนื้อมันไม่ไปแล้วมันไม่ตอบสนองเพราะว่ามันเสาร์พุธเสาร์มาแล้วแต่ละเกมหนักตลอด
อืม
เล่นเกมใหญ่เล่นเกมหนักมาตลอดเนี่ยคือมันมองไม่เห็นเป็นภาพเป็นรูปธรรมหรอกแต่นักฟุตบอลเนี่ยมันจะรู้โค้ชเนี่ยมันจะรู้เพราะว่าเขาเห็นอยู่ทุกวันเขาเห็นสภาพเฮ้ยแต่ก่อนมึงมึงปี๊ดกว่านี้นี่หว่าพอเริ่มพอเริ่มอ่อนแรงเดี๋ยวเขาจะต้องเปลี่ยนคือตรงเนี้ยผมว่ามันมีผลแต่ว่าเราเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้
เออ อ่าลูกนี้ไปได้อืม